นะฮะก็คุณผู้ชมยินดีต้อนรับ กลับเข้ามาสู่ช่วงรีวิวปืนกันต่อนะฮะสำหรับปืนในคลิป video นี้นะฮะพระเอกของเราก็คือ P90 ในซีรีส์ Combat Made นั่นเองนี่เลยโอ้ดีไซน์ผมชอบดีไซน์นะเป็นเล่นไปสวยนะ ขาวตัดแดง มีดำผสมเล็กน้อยอย่างลงตัว ก็ดีไซน์สวยดีนะฮะว่าในเรื่องของ P90 นะฮะจุดเด่น ปืนมีเอกลักษณ์มากในการยิงปืนเป็นแนวมาเป็นเส้น ยิงแบบว่าป๊อกป๊อกเคาะก็แม่นลากก็ดี เป็นปืนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าปืนมันมี power ให้มาแค่ 21 เท่านั้น P90 เลยเป็นปืนที่ไม่เหมาะกับการอัดตัวและเป็นปืนเดียวที่เหมาะกับการยิงหัวมากที่สุดและลูดหัวได้ดีที่สุดด้วยนะครับ ดีรับเข้าสู่การรีวิว P90 EXT Combat Medic กันนะฮะ สเปคตัวปืนเหมือนเดิมเพิ่มกระสุนมาด้วยเท่านั้นเองนะฮะ สเปคเดิมเพิ่มเติมคือกระสุน 75 นัดนะฮะ ของเดิมเนี่ย P90 มีอยู่ 50 นัด เพิ่มมาอีก 25 นัดที่ถือว่าเยอะพอสมควรเลย เยอะมากนะ กระสุน 75 นัดนี่ลูดชนิดที่เรียกว่า AUG นี่เปลี่ยนแม็กไป 2 ทีนะฮะ เดี๋ยวว่าโอ้สุดยอดไปเลย สำหรับ P90 นะครับผมก็เรื่องของฉายา จริงๆแล้วการเล่น P90 มีการใส่ฉายาที่ละเอียดอ่อนนะบางคนอาจจะใส่คุม4เพื่อให้ปืนยิงง่ายขึ้นยิงง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็คือปืนก็จะเบาลงแต่อย่าไปแคร์เพราะว่าอะไรเพราะว่า P90 หลักๆแล้วในการเล่นมันเป็นปืนที่ถูกออกแบบมาให้เรายิงหัวนะฮะการยิงการส่งกระสุนนัดต่อนัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันสามารถไล่ตามศัตรูที่แบบกำลังเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้น P90 ไม่ต้องไปแคร์เรื่องยิงตัวนะฮะยิงหัวล้วนๆนะฮะ บางคนก็เลยเลือกที่จะใส่ฉายาคุมปืนนะหรือบางคนอาจจะใส่ฉายาลั่นเพื่อให้กระสุนมันลั่นเร็วขึ้นแต่คุมปืนยากขึ้นก็ได้นะฮะหรือบางคนอาจจะแหวกแนวหน่อย ปืนด้วยความที่ P90 มันเป็นปืนที่ลั่นเร็วนะฮะก็เลยใส่ฉายานี้มามือสังหารลับ สิ่งที่เขาอยากได้ไม่ได้อยากได้ความเสียหายแต่เขาอยากให้ปืนมันลั่นช้าลงนะฮะด้วยการสูญเสียความเร็วในการลั่นกระสุน ปืนลั่นช้าลงแล้วไงปืนลั่นช้าลงแล้วก็จะทำให้เรายิงง่ายขึ้นในระดับหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้คุมง่ายขึ้นเหมือนการใส่ฉายาคุมนะฮะผมจะเริ่มที่การใส่ฉายาคุมแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นฉายาลั่นละกันโอเคหนึ่งหาห้องเลย หนึ่งเฮ้ย
เออ
หาห้อง
หาอยู่หาอยู่ ห้องนี้เลย ตามมา
Just do that
เฮ้ยแต่ไม่รู้P90เล่นได้วันนั้น
Bruce อันนี้อะไร
ได้อยู่มั้ง สไปเวท
ได้ดีโถ P90 ขอแค่เป็นพื้นระดับเดียวกันไม่ใช่อะไรนะที่เราเล่นเมื่อกี้เนี้ยด่านอะไรวะ
จะเสิร์ชแชมป์มา
Desert Camp นี่มันบ่ใช่เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
อุ้ยนี่ไงโดนเลย
จะเป็นเล่นไปเฟี้ยวนะเนี่ยโอ้ ลองตอนโหลดกระสุน โหลดเฉยๆแต่เฟี้ยวดีอ่ะชอบนะฮะหัวใจสำคัญในการเล่น P90 นะฮะเรื่องเป้านะฮะเป้าเลเซอร์นะครับผมอย่าให้เป้าตกเด็ดขาด เป้าตกนิดนึงก็เข้าตัวแล้วนะเห็นไหมฮะ เข้าตัวเห็นไหมฮะ อย่าให้เป้าตกนะฮะพยายามให้เป้าอยู่แนวหัวตลอดนะครับผมอยู่แนวหัวตลอด เนี่ยสังเกตที่เลเซอร์นะฮะแล้วเล่น P90 ใช้เป้าเลเซอร์นะครับผม ค่อยๆยิงฮะ เป้าทับปุ๊บยิงเลยกระสุนพุ่งตรงรวดเร็วสั่งได้ดังใจ กูใช้เวลาโดดขึ้นนานไปปะวะ โอเค ฮ่าลูดเพลินลูดเพลิน เฮ้ยอาตีตีมอบตีมอบเร็วตี เอาขอแอบแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งเห็นเราชิบหายเอาไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย มึงไม่เห็นจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยเห็นกูหน่อยเถอะโอ้โห มันไม่เห็นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ALG เหรอ ALG เหรอไฟบอไฟบอ ไฟบอล่ะไฟบอล่ะเฮ้ยหมวกหลุดว่ะโอ้ยมันสเปซบี เดี๋ยวเล่นปืนอะไรวะ MP9
ที่เก้า
MP9 P90 หัวใจสำคัญนะฮะคือพยายามค่อยๆยิงนะครับผมมีสมาธิค่อยๆเล็งค่อยๆเล่น อย่าไปรีบนะฮะอย่าไปรีบ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะเพราะคิดซะว่ามันเป็นการฝึกนะฮะ เนี่ยถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไร คือเราก็ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะจับจังหวะมันถูกจะมันห้องบางทีก็เร็วไป
อืม
โอเคเอาเดี๋ยว review เพิ่มอีกห้อง
ห้อง11ห้อง11
11 yeah 11โอเค Let's move out เอาล่ะอธิบายกันต่อก็คือ P90 เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าหลักการทำงานของมันไม่ใช่แบบว่ากดค้างลูดแบบปลื้ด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 ให้มันจบๆไปนะฮะ P90 ต้องค่อยๆเล่นแบบนี้นะฮะผม ชัวร์แล้วค่อยยิง
เอาเป็นว่าคนใจเราเล่นไม่ได้
จริงเป็นปืนที่คนใจร้อนเล่นไม่ได้ไม่เหมาะคนใจร้อนอย่างมาก เด้งรอปุ๊บ โผล่มาต้องยิงสล็อตหัว มาไหมมาไหมมีตัวมาไหมยังไม่มา อย่าใจร้อนนะฮะ ตั้งสมาธิให้ดีโผล่มาต้องพร้อมยิงนะฮะ
เฮ้ยขวาลง
จะมีตัวไล่ออกมานะฮะ เฮ้ยไม่ทันแบบไหน ขอสักตัวโอ้ ถ้าตัดสินใจลากในจังหวะที่แบบว่าเราตัดสินใจจะลากปืนนะฮะให้พยายามมีสมาธิอยู่ที่จุดเลเซอร์ตรงกลางจอนะฮะให้จุดเลเซอร์เนี่ยอยู่แนวหัวแล้วก็ค่อยๆลากมันคุณ control แค่นิดเดียวแค่ช่วงต้นพอลากไปสักหน่อยนึงแล้วไม่ต้องคุมปืนต่อ บางคนอาจจะงง โอ้พระเจ้าปาระเบิดก่อนฝากไว้เพียงเท่านี้บึ้มมันไม่ตายโอเคฝากไว้ข้างใน bye bye บึ้ม อุ้ยอู้ อร่อย แคนดี้กระเด็ด เลอะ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 คว้างระเบิดไปแล้วเอาแล้วนะฮะ ไอ้ เลส เลสไปเลยโอ้ยหนึ่งทำไมรู้สึกพอกดแท็บรู้สึกท้อแท้จังวะ กูคิดเองหรือเปล่า เฮ้ยสูงไปนะฮะ เมื่อกี้เป้าผมสูงไป
โดนแย่งยิงหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้เป้าผมสูงไปนะฮะทางนี้ออกก็สวยสิครับ ร่วงโดนแย่งยิง เล็งเอาไว้นะฮะทางขวาล่างไม่ออกก็ไม่พ้นทางนี้แหละระเบิดปาเข้าไป สังเกตว่าในการอัดตัวจะยิงใช้กระสุนเยอะพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นพยายามฝึกเล็งหัว P90 เป็นปืนที่เหมาะกับการฝึกทุกอย่างฝึกสมาธิฝึกการเล่นฝึกคุมปืน ฝึกการเล็งเนี่ยฮะมัน เหมาะกับการฝึกทุกอย่างเลย P90 เอาละเราจะบวกแล้วนี่นะ ฮ่าฮ่า น้อยครั้งที่ P90 จะเจาะไม่ค่อยแตกนะไม่รู้เพราะอะไรโอ้ชิบะชิบะเซเฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนึงกูโดนอะไรอ่ะทำไม
เออโดนอะไรวะไม่รู้
เฮ้ยทำไมหมวกกูหลุดอ่ะเฮ้ยเหมือนกูโดน
กูก็เห็นกูเห็นกูก็เห็น
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
เออกูโดนอะไรวะไม่รู้
เฮ้ยมี wind walk เหรอใครเอาใคร wind walk วะ มึงเห็นป่ะกูเดินกูโดนฟันอ่ะ
เห็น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 
กูไม่ได้หลอนนะเนี่ย
กูก็มองตัวมึงว่าใครฟันมึงวะไม่มีใครฟัน
ใครฟันแล้วหมวกกระเด้งแล้วกูเหวอมากเนี่ยกูว่าใครวะใคร
เออ
เนี่ยเกมนี้แม่งน่ากลัว game Point Blank มันเป็นเกมผีเกม horror เฮ้อ เลยทีเดียว เลย ยิงไม่โดนโห เดี๋ยวจะเข้าไปหล่อสักหน่อยไหม
คนเพียบเลย
มีโปรเหรอวะตัวไหนวะ เอาเฮ้ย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 ออกมาแง้มเดี๋ยวก็ล่วงหรอกแหม เอ้ยไม่ทัน เฮ้ยหมวกหลุด ขอทางนี้แล้วกันมา โอ้ยระเบิดมาปึ้ม ฮ่าฮ่า อย่าหยองระยะประชิดตั้งสติให้ดี เลเซอร์อยู่แนวหัวตลอดเวลา ไม่มีอะไรยุ่งยาก โอ้โหเหลือหนึ่งเหลือไว้ทำไมไม่เข้าใจ เหลือให้กูทำไมเหลือแค่หนึ่ง กูตายแป๊บ เหลือไว้ทำไมไม่เข้าใจ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยหนึ่งหนีระเบิดมานี่หว่าครับกูว่าเงือบหน้าขึ้นไปสองลูก โอ้โห แอะ มีโบราณว่ากันว่า P90 ยิงตัวเนี่ยนูบ เนี่ยอันนี้ครับผมเรียกว่านูบกูเนี่ยนูบ นะฮะคือ P90 ต้องยิงหัว ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบัญญัติไว้นะแต่มันก็จริงอ่ะ P90 มันควรจะยิงหัว เคาะไม่โดนว่ะ โอ้อัดตัวแม่ง ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ชิตเหลือ23 3 2 1ปึ้ง มายาลาบว่าไง ข้อหลุดแล้ว
ไม่ตายเลยตัวเลย โอ้ไอ้คู่แม่งนูบเลย
ไอโอเอคู่ใช่ไหม อย่าบ่นไปใหญ่
ยิงไม่โดนหรือไม่ตายไม่รู้
อย่าบ่นไปใหญ่ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมสามารถรักษาแนวระดับหัวได้เนี่ยคือถึงแม้ว่าเราจะเห็นควันหรืออุปสรรคอะไรมากีดกั้นแล้วก็สามารถจินตนาการและยิงทะลุเข้าไปแบบเมื่อกี้นะฮะซึ่งถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นตัวแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีผมก็เลยยิงอัดเข้าไปก็ได้จริงๆด้วยได้คิวด้วยนะฮะ อย่างนี้ก็เข้าไปก็นี่เลยหนึ่งตัว คว้างระเบิดมาปล่อยเมาส์ตรงนี้นะจังหวะนี้ตรงนี้มีหนึ่งตัวเล็งแล้วก็ยิง หล่อหล่อมาก โอเคครับไปเจอกันต่อในห้องต่อไปนะสำหรับฉายาต่อไปที่จะ present ในปืน P90 นะก็คือ ฉายาที่มา เป็นฉายาประจำบ้านของปืนกลทุกประเภทนะฮะนั่นคือฉายาลั่นกระสุนเร็วบวก4นั่นเองเหมาะกับทุกสาย อาจจะเคาะยากนิดนึงคือปกติแล้ว คุณผู้ชมลองนึกถึงภาพกระสุนเป็นอย่างนี้เวลาเคาะป๊อกป๊อกนึกออกไหมฮะแต่พอเราใส่ลั่นเวลาเคาะป๊อก ป๊อก มันจะเด้งสูงกว่าเดิม มันทำให้เวลาเรายิงต้องกดเมาส์ถ้าเรายิงเป็นชุดนะครับผมแต่ในการยิงค้างมัน work กว่าแน่นอนนะฮะ P90 สายลูดหัวเป็นยังไงฮะหาห้องมาดูกัน มีห้องไหมฮะไม่แรก
หาอยู่ครับ
เฮ้ยนี่ C6 C6 มาเลยมาโหลดมาโหลด มาโหลดมาโหลดเราได้ห้องนี้ปุ๊บเราก็จะจบคลิป video กันอย่างสวยงาม แต่ดีไซน์ชอบดีไซน์ซีรีส์เนี่ยดีไซน์สวยดีอ่ะมันขาวตัดแดงมันมีสไตล์มันลงตัว ดูนะฮะคุณผู้ชม โอ้ยพวกรุด เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
อุ้ย
โอ้ชิบโผงแล้วครูยิงกำแพงทำไมเนี่ย3 2 1โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออโหยังได้อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสายยิงลูดนะฮะแอะ คือด้วยความที่ว่าการใส่ ฉายาลั่นเนี่ยมันทำให้กระสุนในการ ส่งออกเนี่ยมันรวดเร็วกว่าเดิมนะมันเลยทำให้การยิงลากยิงค้างเนี่ยได้เปรียบกว่าปกติ แอบแล้วมึงแอบแล้วมึงแอบใช่ไหมมึงแอบใช่ไหมเป็นอีแอบเหรอฮะฮะ ฮะ อีปัดเจียวแมวไอชิบโผงสายมาแล้ว ยืนยิงนานไม่ได้ไอ้ปะเจียวแมวอัลติแม็กร้อยแม่งยิงกู ไอ้หนึ่งมึงจัดการมาดิไอ้ตรงข้างบนเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย
เอ้ยอัลติแม็กร้อยเนี่ย นี่
เออโอ้โหมันโหดหัว
ไอ้สัส ว่ามึงตายแล้วกูมือสั่น ไอ้เชี่ย กูคิดว่าเออที่ไหนเดี๋ยวขึ้นไปยิงเขา ขึ้นไปเอื้อ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเนี่ย พยายามดูเลเซอร์เป็นหลักนะคุณผู้ชม
ได้เอาตีแม็กมา
อะไรอะไร มือต้องไวใจต้องนิ่ง
เอาตีแม็กเอาตีแม็ก
มือต้องไวใจต้องนิ่งนิ่งเลยนอนนิ่งยาวเลยนะฮะ อันติแม็กร้อยว่าไงชะตากรรมเป็นไงเฮ้ยชิบหายโอ้โห
เออ เฮ้ยมันโหดจังวะ
เฮ้ย โดนอัลติแมทกดคิวไม่เกิดได้ไง เอื้อ หลวงพี่เหรอใครวะหลวงพี่
เฮ้ยมันเกินไป ตายอีกแล้ว
พลตรีเฮ้ยเขาพลตรีเนี่ยพลตรีพริมเลยด้วย นี่เดี๋ยวกูขอทำยุทธหัตถีกับอัลติแม็กสักดอกดิ
อุ้ย
ไอ้สัตว์แม่งลอยเป็นเม็ดเลยกูเห็นเลยเหี้ยลอยมาเสียงข้างหลังป๊อก พี่หนึ่งตายเดี๋ยวกูปิดคิวดีกว่าไอ้สัตว์ไม่เอานะอย่างงี้ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูปิดคิวเองไอ้สัตว์เฮ้ยเพื่อน
สองตัว
โอ้ shit
หนูเลยเอาตีแม็กอีก <laughs> เอาตีแม็กกด
อัลติแม็กกดถ้ากูไปไม่ถูกเลยนะฮะ โอเคแล้วก็หวังว่าคลิปมันสั้นๆแต่ว่าคือคุณผู้ชมก็คงจะเห็นลักษณะการยิงที่แตกต่างกันนะฮะคือ P90 เนี่ยถ้าอธิบายเนี่ยคือมันเป็นปืนที่เหมาะกับการยิงหัวยิงลูดนะฮะด้วยเอกลักษณ์ของปืนกลเบาที่มันมีลักษณะการยิงที่รวดเร็วอยู่แล้วนะฮะและ power ที่เบาจนแบบว่าบุหรี่มาก ก็เลยไม่เหมาะกับการยิงอัดตัวสักเท่าไหร่ ทีนี้ก็เลยไปวัดกันที่การยิงหัวและส่วนฉายาเนี่ยก็คือใส่เข้ามาช่วยให้มันยิงง่ายขึ้นนะฮะบางคนอาจจะใส่ลั่นเพื่อให้ลักษณะการยิงกระสุนแต่ละนัดถี่ขึ้นแต่ว่าคุณก็ต้องอาศัยการคุมปืนซึ่งก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะฮะแล้วก็หรือบางคนที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะใส่ฉายาคุมปืนนะฮะถึงแม้ว่าจะเสียความแรงไปแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเวลาเรายิงจริงแล้วเราก็ไม่ได้ไปเน้นที่ความแรงในการอัดตัวนะฮะยิงหัวไม่มี damage นะฮะคือ power ปืนแค่2ยิงแม่งก็ตายนะฮะหัวแตกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอะไรมากนะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนเราเล่นแบบไหนเรารู้สึกว่ามันใช่นะฮะก็ตามนั้น นะครับก็สำหรับคลิป video นี้ก็คงต้องจบกันไปนะฮะจบแบบรีบร้อนไปหน่อยนะฮะกับ P90 Combat Medic ไม่มีอะไรมากนะฮะปืนนี้ก็ยังคงเป็นปืนที่ได้รับความนิยมข้ามกาลเวลานะฮะบอกเลยว่าถ้าคนเล่นเป็นจริงนี่ เอาจริงนะถ้าให้จัดอันดับผมว่าเป็นปืนที่โหดสุดในเกมนั่นแหละ แต่ฝีมือเราไม่ถึง มันยิงดีนะ P90 มันไม่มีที่ติเลยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบยิงหัว P90 จะตอบโจทย์ทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน P90 ยิงตัวจะสู้กับพวกปืนอื่นไม่ได้เลยนะฮะไปวัดกับคิดวีไปวัดกับอัคยิงแลกกันนี่สู้ไม่ได้ แต่ยิงหัวนี่โหดจริงอะไรจริงถ้าคนจับทิกเป็นยิงเป็นชุดป๊อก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 เคาะระยะไกลยิงลากระยะใกล้โอ้ ยอมบอกเลยยอม นะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมติดตาม Subscribe เพื่อรับชมในคลิป video ต่อๆไปกันด้วยนะฮะสำหรับคลิป video หน้าก็คงหนีพ้น sniper ตัว ท็อปของเหล่า CheyTac M200 นะฮะ Combat Medic ตัวนี้นี่เองแล้วเจอกันในคลิป video หน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านเอาไว้เพียงนี้แล้วพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับบาย